สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Apple Cider Vinegar คือน้ำส้มสายชูที่ได้จากการหมักผลแอปเปิลมีคุณสมบัติเป็นกรดสูง มีรสเปรี้ยวจัด และมีสีเหลืองคล้ายสีชา มีส่วนประกอบของธาตุโพแทสเซียมสูง และยังประกอบด้วยธาตุอาหารกว่า 30 ชนิด วันนี้เราจะไปรู้จักกับประโยชน์ของ Apple Cider Vinegar กันค่ะ ช่วยชะลอความแก่ ช่วยให้ความจำดีขึ้น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้ไซนัส ปวดหัวและเป็นไข้ แก้เจ็บคอ แก้หวัด ช่วยลดอาการปวดข้อ ช่วยลดน้ำหนัก ลดความอยากอาหาร ช่วยป้องกันอาการผมแห้ง หนังศีรษะมัน ผมร่วง และรังแค แก้อ่อนเพลียค่ะ การบริโภค Apple Cider Vinegar นั้นแนะนำปริมาณที่ 2 ช้อนชาต่อวันค่ะ โดยผสมกับน้ำหรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้ ถ้าหากคุณผู้ชมบริโภคเป็นเม็ดก็แนะนำปริมาณที่ 285 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ และเนื่องจาก Apple Cider Vinegar มีฤทธิ์เป็นกรดสูง คุณผู้ชมควรจะเจือจางกับน้ำหรือว่าน้ำผลไม้ทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการทำลายของเคลือบฟัน และเนื้อเยื่อบริเวณปากและลำคอค่ะ วิธีการเลือกซื้อและการเก็บรักษา Apple Cider Vinegar ที่บรรจุอยู่ในขวดแก้ว มีฉลากระบุชื่อและที่ตั้งของแหล่งผลิตชัดเจน มีเครื่องหมายอย.หรือเครื่องหมายรับรองคุณภาพมอก.หลังจากเปิดขวดควรปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง Apple Cider Vinegar นั้นมีประโยชน์มากมายก็จริง แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมบริโภคไม่ถูกวิธีแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้นะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และสามารถพูดคุยและร่วมทำกิจกรรมกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ว สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ